ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิป มาฉีดวัคซีนตามนัดนะคะ เข็มที่สองนะคะ ก็จะฉีดเป็นตัว Sinovac เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ฝนตก ตกหนักเลยนะคะ ตั้งแต่ออกมาจากบ้านก็คือตกหนักมืดมาตลอดเส้นทางค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลา ใกล้จะได้เวลาฉีดแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในโรงพยาบาลกันเลยนี้ก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะ มานั่งรอสังเกตอาการ สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าไม่มีอาการอะไรก็กลับได้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มองตรงนี้ <laughs> ตอนนี้ก็เข็มที่สองนะคะ ค่ะ เภสัชคะ รู้สึกยังไงบ้าง เข็มสอง กลัวไหม
ตอนนี้หิวข้าวค่ะ
<laughs> เข็มแรกฉีดเสร็จแล้วหิวข้าวเนาะ
หิวข้าว
side effect คือหิวมาก กินแบบกินได้เยอะมาก เข็มสองนี้ต้องรอดูว่า side effect จะเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้อยากรีบฉีดให้เสร็จค่ะ อยากไปกินข้าว
โอเคค่ะ ยังไม่ได้อยู่ฝั่งซ้าย ฉีดเสร็จแล้ว ฉีดเสร็จแล้ว เป็นไงบ้างคะ สบายสบาย ใจสั่นตุ๊บตุ๊บ
สบายสบายค่ะ ไม่เจ็บเลย
<laughs> ไม่เจ็บเลย โอเค เราค่อยมารีวิวหลังฉีดอีกทีหนึ่งเนาะ เยี่ยมเยี่ยม <laughs> แหม ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะ กำลังเดินกลับไปที่รถ ค่ะ ก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ สบายสบายเหมือนเดิมเหมือนเข็มแรกนะคะ ชิลๆเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ กลับมาที่รถแล้วนะคะ ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ โชว์ก่อน นี่นะคะ ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ พยาบาลมือเบามากเหมือนเดิม ดีมากเลยค่ะ หิวค่ะ คราวที่แล้วเข็มแรกอะ ฉีดเสร็จหิวมาก ไม่ได้เตรียมอะไรมาไว้ เพราะไม่รู้ว่าจะหิว แต่ตอนนี้เข็มสองค่ะ รู้แล้ว <laughs> รู้แล้วว่าต้องหิว เตรียมพร้อม แล้วก็เตรียม เสบียง พร้อม เฮ้ เตรียมพร้อม เรารู้ว่าเราต้องหิว ฉีดเสร็จแล้วเราจะต้องหิว เราเตรียมพร้อมค่ะ รอบนี้เราจะไม่ยอมหิว อืม อร่อย ส้ม อ่า กีวี สบายท้อง ค่ะ ก็คือ ลืมบอกไปว่าสำหรับตัวผมเองนะคะ อาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนนะคะ ทั้งเข็มหนึ่ง แล้วก็ทั้งเข็มสองนี่นะคะ ก็คือหิวค่ะ หิวมากกว่าปกติ แล้วก็จะกินได้เยอะกว่าปกติ <laughs> ไม่รู้มีใครเป็นหรือเปล่า <laughs> ค่ะ ยังไงเดี๋ยวรอรีวิวหลังฉีดอีกทีประมาณ สามวันห้าวันนะคะ เดี๋ยวจะกลับมารีวิวอาการให้ฟังกันอีกทีหนึ่งว่าหลังจากฉีดไปสามวันห้าวันอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ ต้องไปทำงานแล้วนะคะ บ๊ายบาย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มีภูมิต้านทานยังไงก็ดีกว่าไม่มีเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ฉีดก็ อยากให้ไปฉีดกันนะคะ เราจะได้มีภูมิต้านทานเนาะ รวมพลังสู้กับโควิดกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ